หลายๆคนคงเคยซื้อแครอทมาไว้นาน จนสีเริ่มดำช้ำดูไม่น่าทานใช่ไหมคะ ถ้าใช่บอกเลยว่าห้ามทิ้งเด็ดขาด เพราะแครอทที่ช้ำๆไม่สวยสามารถนำมาทำสูตรที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ และช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวสว่างสดใสได้ง่ายๆ เพียงทำตามดังนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแครอทหนึ่งหัว ถึงแม้ว่าจะมีสีดำคล้ำก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำมาทำสูตรนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นน้ำผึ้ง และตามด้วยมะนาว สิ่งสุดท้ายก็คือแป้งข้าวเจ้า เอาละค่ะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลย ก่อนอื่นให้เราเตรียมที่ขูดมาก่อนนะคะ จากนั้นก็นำแครอทที่เราล้างสะอาดแล้วมาขูดให้เป็นฝอยๆ ใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ นี่ค่ะ ขูดๆไปก็จะได้แบบนี้ พอขูดเสร็จแล้วต่อมาก็นำกระชอนมาเตรียมไว้ แล้วก็นำแครอทที่เราขูดฝอยแล้วเทลงไป แล้วก็ใช้ช้อนกดๆคั้นๆให้น้ำแครอทไหลออกมาแบบนี้ พอคั้นเสร็จแล้วก็นำแป้งข้าวเจ้ามาประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตักน้ำแครอทคั้นสดผสมลงไป สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ นี่นะคะ ค่อยๆตักลงไปผสมในแป้งข้าวเจ้าเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคนทุกอย่างให้เข้ากัน สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมาก็คือเราจะทำการหั่นมะนาวออกมาหนึ่งซีกเล็กๆค่ะ สำหรับมะนาวเราจะบีบผสมลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ นี่เราก็เทลงไปเลย และสุดท้ายเราก็จะทำการเติมน้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชา ค่อยๆตักแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเป็นอย่างดี พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้เนื้อครีมแครอทข้นๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ สรรพคุณของแครอทจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง จึงช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้ขาวสว่าง แถมยังลดริ้วรอยได้อีกด้วย แป้งข้าวเจ้าจะมีวิตามินและสารอาหารที่สูง ช่วยบำรุงผิวหน้า แก้รูขุมขนกว้าง ผิวหมองคล้ำ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ส่วนน้ำผึ้งสรรพคุณคือจะช่วยต่อต้านริ้วรอย กำจัดเชื้อโรค เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว แก้ผิวหยาบกร้าน ทำให้ผิวนุ่มลื่นขึ้น และมะนาวสรรพคุณคือจะมีกรด เอ เอช เอ จากธรรมชาติที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไป เผยผิวใหม่ที่ขาวสว่างสดใสขึ้นอย่างรวดเร็ว เอาละค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำการพอกหน้ากันเลย วิธีการพอกก็แค่เพียงทาครีมแครอทที่เราทำขึ้น ทาให้ทั่วๆหน้าของเรา โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝ้ากระจุดด่างดำ พวกสารอาหารต่างๆ ก็จะซึมซาบเข้าบำรุงผิวหน้า ทำให้หน้าของเราขาวใสขึ้น ฝ้าดูจางลง และหลังจากที่เราทาจนทั่วหน้าแล้ว ให้พอกทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที จากนั้นก็ไปล้างออกให้สะอาด สูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพียงทำสูตรนี้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ และริ้วรอยให้จางลงได้อย่างแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ
ถ้าใครอยากมีผิวหน้าขาวใสไร้ฝ้าแบบมน ลองใช้ผงสามเนียนสูตรของมนดูนะคะ เพียงแค่พอกหน้าด้วยผงสามเนียนเป็นประจำ ก็จะช่วยทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยดูจางลง พอล้างแล้วหน้าก็จะขาวใสไร้ฝ้าแบบนี้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสอบถามมาที่เพจสรรหามาทำได้เลย